กิดจาก เฮ้ยคุณไปโดนอะไร คุณโดนอะไรเนี่ย
มีดบาดว่ะ
ไหน มึงไปเกิดมึงไปเห็นตั้งไหนนี่
โอ้
ฮะ
โห
มึงไปเห็นตั้งไหน
บาดว่ะ
ใส่ดู นี่ดู
หยุด
เอาไป ใส่มึงดูมันตัดเลยก่อนตัดเลยก็ไปล้างมือก่อน
บอต้องไปเอาพลาสเตอร์มาเร็ว
โอ้จะปาดก็ต้องปาดมานี่ ปาดพวกหูเรื่อง
เอ้ย ปาดแบบระมัดระวังอยู่
ปาดพวกหูเรื่องครับ รองเท้า Converse นะครับเดี๋ยวนุกแอดกลับนะเดี๋ยวนุกถ่ายรูปให้พี่ดูด้วย โอ้ปาดกับพวกหูเรื่องปาดมือของคนนี้ไหม
คุณจะมาว่าผมไม่ได้นะ
บาดมือตัวเองเหรอ
ใช่
คุณไม่ต้องใช้แล้วอันนี้คุณ
ผมบอกแล้วว่าคัตเตอร์มันคม
ผมว่าแล้วคุณจะปาดผมหลายครั้งแล้วเห็นไหมมันเลยโดนตัวเอง
กินดิ
เจอทันของเราไหมเนาะส่งอะไรมาเนาะครับผม มันปาดไม่รู้เรื่องครับแล้วมันก็ไปปาดโดนมือตัวเอง
โทรศัพท์ไม่เจ็บนะ ถ้าหาไม่เจอ
ของคืออะไรวะ มีวะ
เอ้า ยังแน่วะ เอ้า ยังแน่วะว่าหัน อ๋อไปพี่ก็ส่งรูปมาให้
ขอบคุณครับ
ไปล้างมือก่อนไปล้างมือก่อน
ล้างแล้ว โอ้
โอ้
เท่คักว่ะไปลูฟี่อ่ะรู้จักเปล่า
เดี๋ยวดู มันปาดทางไหนมันก็ถือมือของ
มันลงหน่อยๆฟึดเห็นไหม
คือว่าปาดถือขาผม
เอาผ่าน
ฮะ
เฮ้ยคุณแบบ
คือว่าปาดถือขาผม
อะไรครับ
เสียงอะไรอ่ะพี่เจง
ปาดลูกหูเรื่อง
จ้ะ